หลวงพี่พระอาจารย์ไกรสอน
ครับ
ได้นิมิต
อื
ไปนั่งปฏิบัติธรรมและนิมิตเป็นพ่อแก่ปางนี้เลย
ม โอ
มีรูปลักษณ์อัต้ลักษณ์ใหญ่โตกำลังนั่งตีตะโพนแล้วก็ไม่รู้ว่าที่พระอาจารย์นิมิตมาก็คือองค์ใหญ่ที่จะสร้างหรือเปล่าคือมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกำลังตีตะโพนใส่ไปใส่มาพระอาจารย์ก็เก็บภาพนี้ไว้จนมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ทำให้มาสร้างขึ้นก็เลยสร้างองค์สีทองมา
ครับ อืม
พอสร้างองค์สีทองปาฏิหาริย์เกิดขึ้นวันแรกเลยเพราะว่าเมื่อตอนที่สร้างใหม่ๆอ่ะ
ครับ
พระอาจารย์ก็ยังไม่ค่อยมีปัจจัยก็
อืม
เงินทำบุญนู่นนี่นั่นก็รวมมาเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างมาตั้งแต่แรกแหละเราก็บอกหลวงพี่เดี๋ยวเอาไปสร้างให้เสร็จเราก็คิดอยู่อย่างเดียวว่าเราเป็นสะพานบุญให้ทุกท่าน
ครับ อ่า
ได้ไปสร้างเราก็เลยเอ๊ะวันบวงสรวง
ครับ
เราก็จุดธูปเลยก่อนที่จุดธูปอ่ะ มีเสียงมากระซิบเรามึงจุดธูปขอกูนะ